มันจะต้องไม่ถึง 100% แน่เพราะมันเป็นงานที่ยังไม่เสร็จแปลว่ามันจะต้องไม่ถึง 100% เราต้องคูณขั้นความสำเร็จเพราะถ้าเกิดคูณกันแค่นี้มันคือ 100% ไงฮะแต่เราต้องรู้ว่ารับรู้ต้นทุนเท่าไหร่ก็ดูตามขั้นความสำเร็จไปดูในโจทย์เลยฮะ งานระหว่างผลิตไปงวดเนี่ยขั้นความสำเร็จเท่าไหร่ครับงานระหว่างผลิตไปงวด นี่เขาเขียนอยู่ งานระหว่างผลิตไปงวดในแผนกตัด ต้นทุนแปรสภาพใช้ไป1ส่วน จากทั้งหมด4ส่วน และ วัตถุดิบก็เป็นสัดส่วนเดียวกับต้นทุนแปรสภาพด้วยทั้ง2แผนกเลยดังนั้นหมายความว่าต้นทุนแปรสภาพมีขั้นความสำเร็จไป1ส่วนจากทั้งหมด4ส่วน วัตถุดิบตรงๆ1ส่วนจาก4ส่วนเหมือนกันความหมายนะฮะ ดังนั้นขั้นความสำเร็จก็คือเสร็จไปแค่1ส่วนจากทั้งหมด4ส่วนรอทำต่ออีก3ส่วนในเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นตรงนี้คูณอะไรฮะก็คูณขั้นความสำเร็จที่มันใช้ต้นทุนไปนั่นเองมันใช้ต้นทุนไป1ส่วนจาก4ส่วนก็คูณ1ส่วนจาก4ส่วน จริงๆในโจทย์บอกมาแค่เพียงของแปรสภาพแต่เขาบอกว่าวัตถุดิบก็ใช้สัดส่วนเดียวกับต้นทุนแปรสภาพนะฮะ ก็คูณกันออกมาเป็นตัวเงินนะฮะจะได้กับ752ตัวนี้นะฮะ 752.9375 ส่วนตัวนี้คูณกันมาได้กับ 776.4625 รวมเป็นงานระหว่างผลิตทั้งสิ้น ก็รวมกันมา รวมกันนะฮะจะได้ยอดเท่ากับ 1529.4 เนี่ยสองตัวนี้รวมกันนะฮะออกยอด 1529.40 เพื่อให้ความสวยงามนะฮะผมจะ เขียนมาให้มันอยู่ในระนาบเดียวกัน งั้นผมลบตรงนี้ออกก่อน 24470.4 ให้มันอยู่ตรงกัน 24470.4 อ่ะ ต้นทุนของงานที่เสร็จต้นทุนของงานที่ยังไม่เสร็จรวมกันได้เท่าไหร่ครับเอามารวมกัน จะได้กับ 25998.80 เนี่ยนะฮะ วิธีเช็คอย่างเมื่อกี้ผมบอกนะฮะวิธีเช็คคืออะไรฮะ ตัวเลขนี้ ของงานที่เสร็จกับไม่เสร็จมันจะต้องตรงกับอันไหนดูนะฮะ จะเชื่อมโยงให้ดู มันต้องตรงกับตัวเลขเนี่ยฮะ มันก็ตรงกันอยู่แล้วฮะมันอยู่ที่การปัดเศษไอ้ตัวนี้ 26,000 ไอ้ตัวนี้ยอดรวมก็เกือบ 26,000 เนี่ยต่างกันอยู่นิดเดียว นะฮะ2 บาท เกือบ 2 บาท เหตุผลก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการปัดเศษทศนิยมตรงเนี้ย ที่เราเคยใช้ทศนิยมไม่ครบเนี่ยใช้แค่เพียง4ตำแหน่งมันก็เลยมีเศษนิดหนึ่งนะฮะแต่ดูจากยอดรวมแล้วเนี่ยมันก็คงใช่ครับคำนวณถูกนะฮะตัวเลขใกล้เคียงกัน26กับ25ใกล้เคียงกันจบนะฮะนี่นะฮะ นี่คือ ทำรายงานต้นทุนการผลิตผมไม่ลงบัญชีให้ดูนะฮะเอาแค่รายงานพอลงบัญชีมันพื้นๆอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายมาก นี่คือแผนกตัด ต่อไปผมจะทำแผนกต่อไปก็คือแผนกเชื่อมบ้างนะฮะ แผนกเชื่อมผมจะใช้ปากกาสีดำแล้วกัน แผนกเชื่อม แผนกเชื่อม แผนกเชื่อมนะฮะ เริ่มต้นเลย เขียนชื่อแผนกก่อน แผนกเชื่อม ก็คือเป็นแผนกที่2แผนกเชื่อมทำเสร็จกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปเพื่อรอการขายแล้วนะฮะโรงงานนี้มี2แผนกเท่านั้น นั้นเริ่มต้นเลยก็มี4ส่วนเหมือนกันนะส่วนที่1ปริมาณ แบ่งออกเป็นนำเข้า แล้วก็เสร็จ และ งานระหว่างผลิต ปลาย คราวนี้เรามาดูฮะหน่วยนำเข้าหน่วยนำเข้าของแผนกเชื่อม เนื่องจากแผนกเชื่อมเป็นแผนกที่2ดังนั้นหน่วยนำเข้าก็ต้องเป็นหน่วยที่แผนก1ส่งมาให้แผนกเชื่อมทำต่อ ดังนั้นเมื่อแผนก1หรือแผนกตัดเนี่ยส่งมาให้แผนกเชื่อมก็มีหน้าที่รับมาทำการผลิตต่อนะฮะสรุปก็คือแผนกตัด ส่งออกก็คือเอาออกมาแผนกเชื่อมต้องรับเข้ามาผลิตต่อนั่นเองงั้นไปดูในโจทย์นะฮะ ว่ามีลักษณะอะไรเขียนประมาณนี้ไหมในโจทย์ เนี่ยถ้าเกิดเราดูคอลัมน์ของแผนกเชื่อมจะเห็นว่า หน่วยนำเข้าการผลิตใหม่เนี่ยเป็นเครื่องหมายคำถามคือโจทย์ถามฮะ จริงๆตอบง่ายมากเลยโจทย์ถามว่าคุณเอาหน่วยนำเข้าเท่าไหร่คุณก็ดูสิฮะก็ไปดูว่าแผนกก่อนคุณเนี่ยเขาส่งมาให้คุณผลิตต่อเท่าไหร่นั่นแหละคือหน่วยนำเข้าของคุณ ก็ไปดูที่แผนกตัดแผนกตัดเสร็จแล้วโอนออกมา 2,000 โอนออกไปไหนก็โอนออกให้แผนกเชื่อมผลิตต่อดังนั้นเมื่อแผนกตัดโอนออกมาแผนกเชื่อมก็ต้องรับมาผลิตต่อ 2,000 ด้วย สรุป ในแผนกเชื่อมหน่วยนำเข้าผลิตใหม่ก็คือ 2,000 หน่วยตามหน่วยที่แผนกตัดส่งมาให้นั่นเอง ดังนั้นตรงนี้นะฮะได้คำตอบแล้วที่คุณถามผมเนี่ย หน่วยนำเข้า คำว่านำเข้าก็คือรับโอนมา รับโอนมา ก็คือรับโอนมาก็คือเขาส่งมาให้ 2,000 หน่วย และหน่วยนำเข้านี้ยังมี หน่วยต้นงวดด้วยนะฮะก็คือ งานระหว่างผลิตต้นงวดเนี่ย ไม่รู้ผมเขียนอย่างนี้หรือเปล่านะฮะในแผนกก่อนหน้านี้ งานระหว่างต้นงวดเนี่ยนะเหมือนกันเลยต้นงวดเท่าไหร่ฮะดูในโจทย์ซิฮะต้นงวดของแผนกเชื่อม เขาเขียนไว้เลยฮะงานระหว่างผลิตต้นงวด น่าจะ500หน่วยนะตรงนี้นะฮะตัวเลขไม่ค่อยชัดน่าจะ500หน่วยเชื่อม ใส่ไปเลยฮะไม่ต้องไปสนใจนะฮะว่าสัดส่วนแปรสภาพ3/4ไอ้3/4มันคือขั้นความสำเร็จเราไม่ได้สนใจตอนนี้เราต้องการจำนวนหน่วยเท่านั้น ดังนั้นก็คือ500หน่วยในแผนกเชื่อม ใส่ไปเลยฮะ500หน่วยก็คืองานระหว่างผลิตต้นงวด500หน่วย รวมกันคือเท่าไหร่ฮะ 2,500 หน่วย อย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วผมเคยบอกว่าถ้าไอตัวนี้ 2,500 ยอดรวมของไอตัวนี้มันเท่าไหร่ฮะ มันก็ต้องเท่ากันที่ 2,500 ดังนั้นใส่ตัวเลขรอไว้เลยก็ได้เลยนะฮะ มันเป็นเรื่องของการดันตัวเลขในสมการตรงนี้แหละฮะที่ผมบอก คราวนี้ในส่วนประกอบของเสร็จและไม่เสร็จมันก็จะต้องมีหน่วยที่เสร็จ และงานระหว่างผลิต ปลายงวด คราวนี้เสร็จเท่าไหร่ก็ต้องไปดูในโจทย์ฮะ แผนกเชื่อม เสร็จ หรือโอนออกไปเท่าไหร่ดูนะฮะ เขาไม่ได้บอกว่าเสร็จแล้วโอนออกเท่าไหร่มันเป็นเครื่องหมายคำถาม เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายคำถามไว้เขาก็ถามมาอีกว่าคุณรู้ไหม มันเสร็จเท่าไหร่แผนกเชื่อมไม่ได้บอกมาอะไรงั้นไม่ต้องทำเพราะเขาถามเรา ต่อไป คุณก็รู้ว่าไอ้เสร็จมันต้องมาพร้อมกับ งานระหว่างผลิตปลายงวดใช่ไหมฮะเนี่ยผมเขียนรอไว้เนี่ย งานระหว่างผลิตปลายงวด ของแผนกเชื่อมไปดูในโจทย์ฮะ งานระหว่างผลิตปลายงวดของแผนกเชื่อมเท่าไหร่ งานระหว่างผลิตปลายงวดเนี่ยงานระหว่างผลิตปลายงวดของแผนกเชื่อมมีเท่ากับ800หน่วย ใส่ไปเลยฮะไม่ต้องสนใจ2/5นะอันนี้มันเป็นขั้นความสำเร็จของต้นทุน เท่ากับ800หน่วยใส่เลย คุณดูนะฮะมันเป็นสมการของมัน800มันก็มีคำถามแค่นี้ฮะถ้าเกิดไม่มีเรื่องของเสียมาเกี่ยวข้องซึ่งโจทย์ข้อนี้ไม่ได้มีเรื่องของเสีย ดังนั้นไม่ต้องไปคิดถึงมัน อะไรเอ่ยบวก800ได้เท่ากับ 2,500 ครับ อะไรเอ่ยครับมันก็ต้องเป็น 1,700 ใช่ไหมฮะวิธีการคือเอา 2,500 ลบ 800 คือ 1,700 1,700 คืองานที่เสร็จซึ่งโจทย์ไม่ได้บอกมาเราต้องหาเองมันเป็นการเรื่องของการดันสมการ ดังนั้นตอบเลยฮะ 1,700 ตัวนี้นะฮะ โจทย์ถามเท่าไหร่ตอบเลยฮะ 1,700 หน่วย บวกกันแล้วเท่ากับ 2,500 อย่างนี้นะฮะ ดังนั้นที่คุณถามผม ตอบให้เลย คุณถามอะไรฮะ คุณถามว่า รับโอนเท่าไหร่ 2,000 ก็คือหน่วยนำเข้าอ่ะ 2,000 และ เสร็จเท่าไหร่เสร็จ 1,700 อันนี้คือสิ่งที่คุณถามผมปากกาชมพูเนี่ยนะฮะ ต่อไปผมก็ถามมากกว่าที่คุณถามด้วย ส่วนที่หนึ่งจบแล้วต่อไปส่วนที่สองฮะ หน่วยเทียบเท่าสำเร็จรูป2เรียกว่า หน่วยเทียบเท่า สำเร็จรูป หน่วยเทียบเท่าสำเร็จรูปหลักการก็เหมือนเดิมฮะก็คืออะไรฮะ DM กับ CC ก็คือต้นทุนแปรสภาพ ตั้งที่หน่วยที่เสร็จ กับงานระหว่างผลิต ปลายงวด หลักการเหมือนเดิมเสร็จเท่าไหร่ฮะ เสร็จ 1,700 ถ้าเกิดคุณหาตัวเลขนี้ไม่ได้นะคุณคำนวณหน่วยเทียบเท่าไม่ได้ด้วยนะฮะเพราะมันตัวเลขมันเชื่อมโยงกัน เมื่อเสร็จ 1,700 ตัวนี้ก็เป็นยังไงฮะ ตัวนี้ก็คือ 1,700 ตัวนี้ก็คือ 1,700 งานระหว่างผลิตปลายงวดเท่าไหร่ฮะ800คุณก็ตั้งที่800ครับ800คูณขั้นความสำเร็จครับ ไปดูในโจทย์เลยฮะงานระหว่างปลายงวดขั้นความสำเร็จมันเท่าไหร่ฮะ มันมีขั้นความสำเร็จของการใช้ต้นทุนเท่าไหร่ เขาบอกว่างานระหว่างปลายงวด ของแผนกเชื่อมเนี่ยขั้นความสำเร็จมันอยู่ที่2ส่วนจาก5ส่วนครับและวัตถุดิบก็ใช้สัดส่วนเดียวกันเพราะเขาบอกว่าเหมือนกันทั้ง2แผนกก็คือวัตถุดิบใช้ในสัดส่วนเดียวกับต้นทุนภาพทั้ง2แผนกเลย ดังนั้นเมื่อต้นทุนภาพใช้ไป2ส่วนจาก5ส่วนวัตถุดิบก็ใช้ไป2ส่วนจาก5ส่วนด้วย ตรงนี้ก็คือการคูณ2ส่วน5 2ส่วน5 800คูณ2ส่วน5เท่ากับ320ตัวนี้ก็คูณกันแล้วก็ได้กับ320ด้วย แล้วเราก็รวมฮะ รวมหน่วยเทียบเท่าของวัตถุดิบทางตรง หน่วยเทียบเท่าของต้นทุนแปรสภาพ รวมกันก็คือ2,020หน่วย เป็นแบบนี้นะฮะจบแล้ว ส่วนที่2ต่อไปส่วนที่3ครับต้นทุนต่อหน่วย3ต้นทุน ต่อหน่วย ต้นทุนต่อหน่วยก็แบ่งออกเป็นต้นทุน หน่วยเทียบ และก็ต้นทุนต่อหน่วย หลักการเหมือนเดิมฮะวิธีถัวเฉลี่ยคือ